ต้องการจะดับทุกข์ให้ได้ผลดีจริง เราจะต้องทำใจให้หยุด เมื่อใจหยุดแล้ว วาจาก็อยู่ในกรอบของศีล กายก็อยู่ในกรอบของศีล ใจก็อยู่ในกรอบของศีล ไม่ละเมิดศีลไปได้ เพราะใจหยุดเสียแล้ว พอใจหยุดเสียได้เท่านั้นแหละ โลกธรรมก็จะกระทบกระเทือนเราไม่ได้ หยุดได้เวลาใดก็เป็นมงคลเวลานั้น ถ้าหยุดไม่ได้เวลาใด ก็เป็นอัปมงคลเวลานั้น หลวงปู่สดจันทสโรวัดปากน้ำภาษีเจริญ เสียงบรรยายโดยไตรอ่านประโคน ดนตรีบรรเลงโดยเอมแมลงเพลง กด Subscribe กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ SATTHA WORAMAN ด้วยนะครับ